ยายกะต่าใหญ่สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาพ้อกันอยู่ป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็พามาป่าบ้านเปือย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ป่าประจำจ้ะ สิเป็นเจ้าของป่าอยู่แล้วพี่น้องจ้า ย่างแต่ป่าเก่าๆ อยู่เลยเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 1 กรกฎาคม 65 พี่น้องจ้า เริ่มต้นเดือนใหม่พี่น้อง เอา มื้อนี้ไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งว่ายายกะต่าใหญ่นี่สิได้เห็ดส่ำใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดหน้าแหล่ที่เคยพาเก็บนั่นก็ออกมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง จักสิได้ส่ำใดบ่ฮู้ ไปลุ้นไปติดตามนำกันเลยจ้า
มื้อนี้ดอกแรกของเฮาก็เป็นเห็ดไคจ้ะพี่น้อง งามๆ เลย เห็ดหน้าแหล่ก็ออกมาหลายมื้อแล้วจ้ะ ก็ยังพอได้เก็บอยู่เนาะ พุ้น เห็ดดอกหนึ่ง งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้ หมานๆ พี้ ดอกเห็ด เห็ดปวกขาดำจ้ะ สองดอก งามคักเนาะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ เลยแหม
พ้ออยู่นี่สองดอกจ้ะ พี้ดอกหนึ่ง อยู่ข้างหลังอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเอาเนาะ
เห็ดขาวดินดอกจ้ะ บ่หนาปานใดแต่ก็พอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ ออกหลายมื้อก็เริ่มโรยแหน่แล้วจ้ะ แต่ว่าดอกก็ยังแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เปิงเคิงเปิงเคงพี่น้อง แต่กี้ก็บ่พ้อดอกหนุ่มๆ มันเนาะ พุ้นน่ะ เอ้ย ดอกเห็ดใหญ่แฮง มาพ้อดอกตุ่มๆ อีกดอกจ้ะ เฮ้ย ตาสะออนคักพี่น้อง เวิ้งนี้หลายดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ อุ้ย เบิ่งติดอกมันแหม พุ้น ทางพุ้นก็มีอีกดอกจ้ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดหน้าแหล่นำกันเด้อ ออกหลายมื้อเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ นี่ก็ยังเห็นแหน่อยู่ ดอกนี้ก็อยาก เพิ่นเฮ็ดล้มไว้หลายมื้อบ่ นี่ดอกสองดอกนี่ก็งามเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะเนี่ย เอ้ย ยังแข็งๆ ดอกงามๆ ดีอยู่จ้ะ เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดแตกจ้ะ มา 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 มาเบิ่ง หมู่นี่จะแม่นใหญ่ พอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ ขนาดเก็บมาหลายมื้อแล้วแหม พี้ๆๆ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ย ออนซอนนำข่อยบ่ ตัวนี้หนุ่มอยู่จ้ะ ดอกยังแข็งดีอยู่ หมานๆ เด้อยายกะต่ายใหญ่ แต่พอแกงอะจ้ะพี่น้อง เอาไปรวมใส่หมู่จ้ะพี่น้อง ตัดขาตัดแข้งให้เรียบร้อยเนาะ เห็ดหน้าแหล่ก็จะแม่นดอกงามคักเนาะพี่น้อง คนก็มาหาซุมื้ออยู่ก็ยังได้เกือบเฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง มาช้าอีกมื้อสองมื้อนี่ ว้าย เอาบ่ได้เลยล่ะนี่ ดอกงามพะโล้พะงาย
ดอกนี้พี่น้องเพิ่นมาเคลียร์ล้มไว้บ่จ้ะนี่ <laughs> ซ้ำเบิดละ เห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะแวบๆ โอ้ย โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่งามดีจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกยังแข็งดีอยู่เด้อ อีกจักดอกงามๆ ดอกเห็ดก็งามเป็นตาฟืนใส่อยู่พี่น้อง บ่เมื่อยย่างดอกแนวนี้ <laughs> มามาพี่น้อง ถือกะต่ามาเอาทางพี้ต่อ เบิ่งว่าเห็ดอิหยังนี่ แม่นดอกเห็ดบ่ เบิ่ง <laughs> บ่แม่น มามามา มาเอาทางพี้พี่น้อง ดอกหนึ่งสองนี่ล่ะ เอ้ย ขายาวอาดลาดเลยจ้ะ พี้ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ เลย โอ้ เห็ดกอแดงบ่จ้ะ มันเคยออกแถวนี้แหม แม่นบ่ คือดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด แม่นอยู่จ้ะ งามๆ อีกจักดอก โอ้ย เปิงเคิงเลย เห็ดขาวดินสองดอกพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกจ้ะ ดอกนี้เอาได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้ เฒ่าดอกจ้า <laughs> เห็ดกอแดงเหลือรอดจากที่พี่น้องเพิ่นเคลียร์จ้ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก แถวนี้เพิ่นออกหนาหนา มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อยๆ ดอดๆ ดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เหลือเพิ่น เห็ดหน้าแหล่ ดอกบ่ค่อยงามเลยจ้ะ เริ่มโรยแล้ว พี้ ทางพี้อีกจ้ะ พู้น โอ้ ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แข็งๆ แหม เบิ่งติล่ะ มันซ้อนเนาะ อุ้ย นี่ตุ๊ ใส่กะต่าก่อนจ้ะ พี้ แนมเห็นทางพี้อีกพี่น้อง เพิ่นเคิงอยู่พี้ โอ้ ดอกงามดีคือกันจ้ะดอกนี้ แมงกินทางหน้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง กัดสีออกจนเบิด งามเนาะ มีหลายดอกเลยจ้ะ เก็บม่วนๆ กันเลย อุ้ย ถ้าหนุ่มๆ กว่านี้คือสิไคเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็เริ่มโรยแล้วเนาะ ธรรมดาละออกหลายมื้อแล้วจ้ะ ดีก็ยังว่าออกให้เก็บอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกเห็ด อุ้ย ดอกนี้หายไปครึ่งหนึ่ง เจ้าของป่าเพิ่นจัดการไปแล้วจ้า <laughs> เริ่มโรยแหน่ละ เห็ดขาวดินน้อยจ้ะ ข้างๆ กันก็เป็นไคเขียวจ้ะ แถวนี้บ่เคยออกหมู่ใหญ่เด้อจ้ะ ถือกะต่ามาเอาเห็ดไคเขียวอีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็นอยู่ทางพี้ พุ้นดอกหนึ่ง น้องตุ่มๆ อยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งบานแล้วล่ะ โอ้ งามดีอยู่เด้อจ้ะ ดอกนี้ น่ะ เห็ดไคเขียวโพนนี่ก็ได้หลายดอกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะนี่ งามเลย ดอกนี้บานแฮงแล้วจ้ะ แต่ว่าก็เบิ่งทรงยัง โอ้ย ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้องนี่ เพิ่นแห้งขาดน้ำบ่ คือจั่งฝนตกอยู่เนาะ เห็ดหน้าแหล่อีกดอกจ้ะ ดอกใหญ่ๆ แข็งๆ งามขนาด เบิ่งติล่ะพี่น้อง ขนาดดอกเพิ่นจ้ะนี่ ปีกายนี่ดอกบ่ใหญ่ปานนี้เด้จ้ะ แต่ว่าปีกายนี่เพิ่นหั้นออกหนา ดอกแข็งๆ บ่ใหญ่ อู้ย งามแฮง เจ้าของป่าเพิ่นจ่งไว้เคิ่งเดียวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกนี้ก็เห็ดเปิงเคิ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ออนซอนนำข่อยแหน่ อีกดอกนะจ๊ะ นะจ๊ะ เบิ่งติ ย่างมาพ้อเห็ดขาวดินดอกพี่น้อง สองสามดอกอยู่นี่ สามหรือสี่ดอกนี่ แม่นบ่ว่าแม่นๆ อยู่ พี้ดอกหนึ่ง ทางพี้เป็นเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
จุ่มอย่างงามเลยจ้ะ เห็ดขาวดิน เห็ดปวกน้ำฝน เห็ดปวกดอกเดียวนี่ ถ้าดูย่างหาก็สิได้พอแกงอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ออกกระจายกระจายทั่วๆ แหน่อยู่ เห็ดตับเต่าก็ยังเห็นอยู่เนาะ ดอกเบิ่งเคิ่งเลย ย่างมาตามดอกเดียวนี่ล่ะจ้า บ่ค่อยได้ย่างเลาะหาเห็ดตับเต่า ย่างแต่เห็ดอื่น เห็ดไข่เขียวน้อยจ้ะ งามๆ สองสามดอกจ้ะ เห็ดกอแดงดีดีดี <laughs> พุ้นน่ะ อู้ งามๆ เลย โอ้ สองดอกนี่ ไข่เขียวกำพร้าดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้จั่งค่อยเป็นเห็ดไข่โพนจ้ะ อู้ย ขา สุดยอดเลยจ้า ย่างนำทางก็ยังมาพ้อเห็ดอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ เห็ดไข่เขียว ดอกก็เริ่มโรยแล้วล่ะจ้ะ เห็ดกอแดงดอกนี้ก็เหลือเพิ่นคือกันล่ะจ้ะ อีกจักดอกจ้า เห็นเห็ดขาวดินอยู่นี่สองดอกจ้ะ นี่อีกดอกจ้ะ งามๆ เลย ย่างมาตำเอาเห็ดเผิ้งขาวใกล้ๆ รถพี่น้อง หลายดอกเลย มีแต่จุ่มงามๆ หนุ่มๆ เลยแม่ เบิ่งแหน่ล่ะ ออกเป็นคู่เป็นโคอยู่จ้ะ รุ่นเดียวกันซุดอกเลยจ้ะ บ่แม่นอยู่ป่าช้าออกเต็มอยู่บ่ งามคัก เห็ดไข่เขียวออกสมกันอยู่จ้ะ อยู่นำกันกับเห็ดเผิ้งขาว สองดอกงามๆ ดอกนี้ออกก่อนหมู่บ่จ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดินอีกคู่หนึ่งจ้ะ แนมเห็นเห็ดขอนอยู่ใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวพาไปเอาจ้า คือออกขอนสั้นแท้น้อ แหน่พี่น้องเอ้ย มาพ้อก่อนหน้านี้คือสิคักเนาะจ้ะ นี่ ก็ยังถือว่าแกงได้แหน่อยู่จ้ะนี่ แกงได้อยู่ ลงมือกันเลย งามคักจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลย นี่งามๆจ้า
ท่านพ่อกับพ่อดอกเขาพี่น้องเอ้ย นั่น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  แต่อยู่ได้ซุปหนึ่งนี่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยสมมันดอกเขาเนาะบาด
นั่นละมือมันนุ่มๆก็บ่มาส่อง
บ่มาสองเนาะ
เอ้ย
โอ้ย
พี่ดอกหนึงดอกหนึงข้างใต้พี่
มาเป็น พี่บ่
นั่นดิเห็นบ่
โอ้ ย ลี่ซ้ำพ่อมันเฒ่าเด้อพี่พี่พี่แม่นเบิด พูดแม่น พี่พี่พี่มาเจ็บทั้งพี่
ทางใดทางใด
พี่พี่พี่โอ้ยน้ำแห้งมันเฒ่า พอซ้ำนึงนี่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 โอ้
เนาะเอ้ย
ยบักหลายหนึ่ง
ได้ซุปแล้ว
ได้ซุปแล้วบาดเฮ็ดกระด้าง
ซุป ใส่อัน
กบหน่อยเนาะ
ใส่กบหน่อยอยู่เฮือนบาดเขาทาแห้งเนาะ
เขา ทาแล้ว โอ้ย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 คือมาเฒ่าแท้เนาะ
บ่เฒ่าดอกถึกน้ำก็นุ่มคือเก่า
พอดีเนาะ เออ พอดีพอดี
ตั้งแต่แห้งกว่านี้เพิ่นก็ยังแช่น้ำอยู่
แช่น้ำอยู่เนาะ
แม่น
แต่พอแต่แม่เฮา เอ้ยเฮ็ดกระด้าง ปะโถปะโถเฮ็ดกระด้าง <laughs> พี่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 แม่นเบิดพี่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 โอ้
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
สร้างให้เป็นเอ้ยเดี๋ยวขอดมือเสียขอดเสือก่อนเด้อบ่แล้วตา
นั่นติล่ะ กะตาก็บ่มา
เอ้ยว่าแต่มันสิบ่ออก
โอ้ย
พี่พี่พี่แม่น
พู้นดอกหนึ่ง
โอ้ยปวดปวดปวดดอกหนึ่ง แซวสะแซวสะ โอ้ได้ซุปเว้ยได้ซุปนั่น
ใส่ล่ะพูนพู้นเด้เป็นปีกๆอยู่พู้น
พูนพูนพูนเป็นแซวอยู่ เยอะเยอะเยอะ มันก็เด้อพี่พี่พี่อุ้ยพี่น้องยังแม่ พี่พี่ทั้งเทิงทั้งไก่มีเบิด สิแม่นบ่ได้มาพอแต่ตอนอ่อนเนาะ โอ้ หลายตัวพอได้ซุปอยู่ตัวนี้เมื่อนี้สิเมื่อซุปโหลดละ พี่พี่ตรงนี้ล่ะ
จะได้ใส่ขอดเสื้อ
ใส่คอเสือปิ้วขึ้นมาได้หลายเถอะเนาะ อ้าวขันเป็นแต่อ่อนแต่แกงนึงเลยอยู่
แม่นแม่นแม่น
มึงเนี่ยพูดนะ พูดยังอยู่งานหนึ่งได้ปะ
ใส่ล่ะ
พูด
ข้างพุ่นบ่
ทางพูด
เอา
โอ้ย
มุดเข้าไปเบิ่ง
มุดเข้าไปมุดเข้าไปเก็บเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวขอดหนึ่ง โอ้ตาย อุ้ยตายจังไรจังบ่มาพ่อ เออ เดี๋ยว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  มันเฒ่าเนาะบ่เฒ่าดอกละพอดี พอดีสุกพอดีสุก
แต่วันนั้นเขาเอาไปอันตากแห้งอยู่
เนาะโอ้ยมันปอดอกอ่อนเลยสิมวนแห้งอยู่ โอ้โอ้ย คนบ่ตกขึ้นมาเฮ็ดออกเบิดแล้วล่ะวะพี่น้องเอ้ย
ไป หมานบาดสิเมือเนาะ ไปพาพี่พาน้องออกจากป่าบาดนี้ ขึ้นรถไปจำหน่ายสินค้าก่อน มื้อนี้ประโยชน์สองต่อเด้อพี่น้อง มื้อนี้เทิงมาขายในปาล์ม เทิงมาหาเห็ดพร้อมเด้อมื้อนี้ ในปาล์มเป็นราคา ถือโอกาสมาป่าพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ ได้สองอย่าง ไปๆ พาพี่น้องออกจากป่าบาดนี้
นี่ล่ะผลงานการแสดงพี่น้อง มื้อนี้มาหาเห็ดกันสามคน หมานอยู่จ้า เอาเห็ดใส่กะต่าก่อนจ้ะ เห็ดเก็บมากับยายว่าหั่นนี่ นี่
คักอยู่ดอกกะต่าใหญ่ๆ เนาะ กะต่าใหญ่ๆ เต็มกะต่า เกินไปแล้ว
มื้อนี้ก็พาออกจากป่าละจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ยังเป็นกำลังใจให้ยายกะต่าใหญ่เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ